นิยายเสียงเรื่อง หัวใจทรนง บทที่ สามสิบแปด ฤดูกาลที่เงียบเหงา ลมหนาวปีนี้ดูเหมือนว่าจะแรงกว่าทุกปี วันนี้เป็นวันหยุดของร้านข้าวแกง กุหลาบข้างร้านกาแฟ ออกดอกชูช่อแข่งกัน สีสวยหวาน กลิ่นหอมอ่อนโชยมาตามลม หมอกนอกบ้าน เกาะกลุ่มกันล่องลอยเรื่อยไปเหนือถนน เหมือนว่าหมอกจะก่อตัวมาเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าว่าจะจางหาย คงรอแสงแดดมาไล่ หมอกหนานั่นคงจะค่อยๆจางหายไป รถของนักท่องเที่ยวเริ่มวิ่งผ่านไปมาบนถนนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ยังไม่ถึงเทศกาลวันหยุด แต่อากาศแบบนี้ก็ชวนให้นักท่องเที่ยว หรือนักเดินทางต่างอยากออกมาสัมผัสอากาศเย็น แม่กลอยค้นหาเสื้อผ้ากันหนาวที่เก็บไว้ในตู้เมื่อปีที่แล้ว ออกมาทำความสะอาดเพื่อใช้งานในปีนี้ วันหยุดก็จริง แต่สองสามีภรรยา ก็แทบจะไม่มีแรงที่จะทำอะไร นอกเหนือจากการนอนพักผ่อน รถหลายคันที่จอดอยู่ริมถนน เหมือนไม่แน่ใจว่าร้านกาแฟจะเปิดไหม เสียดาย สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ อินนาทีปิดร้านกาแฟ เขายังไม่กลับจากกรุงเทพ พัสดุที่เขาบอกว่าจะส่งมาก็ไม่เห็นมี รถขนส่งวิ่งผ่านหน้าบ้านทุกวัน แต่ก็ไร้วี่แววของพัสดุ พ่ออยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวแม่ทำให้กิน หรือจะเอานมอุ่นๆดี แม่กลอยขยับตัวเมื่อลมหนาวพัดแรง จนใบไม้แห้งหน้าบ้านปลิว ขอน้ำเต้าหู้แล้วกัน ยังไม่อยากกินอะไรหนักๆ พอการตอบภรรยาเสียงเบา มีขนมที่ยี่หวาทำไว้ เอาสักหน่อยไหมพ่อ เข้ากันดีนะ แม่กลอยลุกไปหยิบกล่องขนมที่อินทวาและสร้อยสนทำไว้ให้ ก่อนไปกรุงเทพ ขนมชนิดนี้เก็บไว้กินได้นาน แถมอร่อย ยี่หวากับสร้อยสนเก่ง ขยัน ทั้งวันเด็กสองคนแทบไม่มีเวลาว่างเลย หางานทำตลอดเวลา ต่างจากอีกคนที่แม้มีงานให้ทำ แต่ก็ไม่คิดจะทำ ลูกสองคนนิสัยไม่เหมือนกันเลย อินนาทีหายเงียบไปพร้อมกับเงินห้าหมื่นบาท ไลน์มาบอกเพียงแต่ว่าติดงานที่กรุงเทพ หลังจากนั้นก็ไม่ส่งข่าวมาอีกเลย ร้านกาแฟไม่ได้เปิด พนักงานไม่มีกุญแจเข้าร้าน เพราะอินนาทีไม่ได้ทิ้งไว้ให้ ลูกค้าหลายรายที่ผ่านมา หวังว่าจะมาซื้อกาแฟดื่ม ต้องผิดหวังกลับไป ทำได้เพียงแค่ถ่ายรูปกับดอกกุหลาบสวยๆ ข้างร้านกาแฟ แม่กลอย แล้วพ่ออินเขาจะกลับวันไหน บอกวันที่แน่นอนไหม พ่อละเสียดายลูกค้ามากเลย ขนาดว่าร้านข้าวปิด ลูกค้าร้านกาแฟก็ยังแวะ แม่ทักเข้าไปแล้ว ลูกอ่านแต่ยังไม่ตอบ คงทำงานอยู่ ค่ำๆคงโทรกลับ พ่อ ถ้าสมมติว่าพ่ออินเขาชวนเราไปอยู่ที่กรุงเทพด้วย จะว่ายังไง ทำไม มีอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องไปกรุงเทพ พ่ออินเขาลงทุนกับเพื่อน ทำอสังหา เห็นว่าดี เขาชอบงานนี้ เขาพูดมาว่าอยากให้เราไปอยู่ด้วย ลูกไม่อยากให้พ่อกับแม่ทำงานหนัก อีกอย่างจะได้มีเวลาดูแลเราอย่างใกล้ชิด แล้วที่บ้านนี่ล่ะ จะทำยังไง ร้านกาแฟอีก ร้านขายข้าวอีก ลูกค้ากำลังติดเลย ลองดูก่อนไหมพ่อ ถ้าอยู่ไม่ได้เราก็ค่อยกลับมา เรายังไม่รู้เลยว่างานเขาประมาณไหน บอกตามตรง พ่อไม่อยากเข้ากรุงเทพแล้ว เบื่อ ออกมานานแล้ว จะไปอยู่เฉยๆให้ลูกเลี้ยงได้ยังไง พ่ออินเขาบอกว่า ถ้าเราจะเปิดร้านขายข้าวเล็กๆที่บ้านเขาก็ไม่ว่าอะไร ทำแค่หายเหงา หรือไม่ก็ บางทีถ้าไม่อยู่ที่กรุงเทพ เขาอาจย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ เขาชอบที่นั่น บอกว่าทำงานสะดวก แล้วแม่คิดว่ายังไง ในก้านถามภรรยาทั้งๆที่รู้คำตอบ เอาตามตรงนะพ่อ ที่แม่ยอมมาอยู่กับพ่อที่นี่ เพราะแม่รักพ่อ ถึงยอมออกจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน เราไม่เคยห่างกัน ถ้าจะถึงกับย้ายที่อยู่ แม่ก็ต้องได้อยู่กับพ่อ จะไม่แยกกันเด็ดขาด อย่างน้อยไม่มีใคร เรายังดูแลกันได้ แต่ถ้าพ่อไม่อยากไป แม่ก็จะไม่ไป ก็แสดงว่าแม่ก็อยากไปอยู่กับลูก ใช่ อีกอย่างคือ ที่นี่ อย่างน้อย ยี่หวาก็ต้องกลับมาดูแลปู่กับย่าอยู่แล้ว แม่เลยไม่ห่วงมาก พ่อว่าใจเย็นๆก่อน ให้พ่ออินเขาเป็นหลักเป็นฐานก่อนดีไหม ถ้าจะไปก็ต้องไป พ่อ ถ้าเราไปจากที่นี่แล้ว เราจะทำยังไง ขายเอาเงินไปไว้ให้ลูกทำทุน หรือจะเก็บไว้ดี ยังไม่เร็วขนาดนั้นหรอกมั้งแม่ รอฟังลูกก่อนว่าเขาจะว่ายังไง งานเขาเป็นยังไง จะมั่นคงไหม เราก็ยังไม่รู้เลย ยังไงเราก็ต้องให้โอกาสลูก แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกนะพ่อ แม่กลอย แล้วอินนาทีติดต่อมาหรือยัง ถามเขาให้แน่ๆว่าเขาจะกลับบ้านวันไหน ร้านไม่ได้เปิด เสียดายลูกค้า พ่อ งานเขาคงดีกว่าที่จะมาเปิดร้านกาแฟ ที่ขายได้วันละไม่กี่ร้อย แม่ว่าลูกคงไม่ชอบ เขาไม่ถนัด อย่าดูถูกเงินบาทเงินร้อยนะแม่กลอย เพราะเงินพวกนี้ไม่ใช่เหรอ ที่เราส่งเสียลูกจนได้ไปเรียนถึงเมืองนอก อย่าดูถูกเงิน แค่บาทเดียวก็มีค่ามาก บทสนทนาของสามีภรรยาเรื่องลูกชายจบลง ต่างคนต่างนั่งเงียบๆบนเก้าอี้โยก ตาเหม่อลอยออกไปหน้าบ้าน เฝ้ามองไปที่ถนนหน้าบ้าน เผื่อว่าจะได้เห็นรถลูกชายขับกลับมา แต่ก็ยังไร้วี่แวว วันนี้ครบเจ็ดวันพอดีที่อินนาทีเดินทางเข้ากรุงเทพ ติดต่อไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอ ลูกคงกำลังยุ่งกับงาน รอจนกว่าเขาจะติดต่อกลับมาเอง หลังจากที่สองสามีภรรยากลับจากตลาด หลังมื้อค่ำ อินนาทีก็ติดต่อมา แม่กลอยดีใจที่สุด อิน เป็นยังไงบ้างลูก ทำไมสองวันนี้เงียบหายไปเลย อินยุ่งกับงานครับแม่ เลยไม่ค่อยว่าง แม่กับพ่อสบายดีนะครับ สบายดีลูก อิน ที่ว่าสั่งของให้มาส่งที่บ้าน แม่ไม่เห็นมีอะไรมาส่งเลยนะลูก นี่แหละครับแม่ที่อินต้องอยู่หลายวัน สินค้าบางอย่างหมด แล้วอินก็ต้องทำงานด้วย เลยช้า แต่อีกสองวันก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวอินกลับไปเล่าให้ฟังว่างานใหม่เป็นยังไง แม่กับพ่อเตรียมตัวมาอยู่กับอินได้แล้วนะครับ กับข้าวไม่ต้องขายแล้ว แม่กับพ่อหาคนมาซื้อที่ดินกับบ้านได้เลย ทางนี้มั่นคงกว่า อินไม่อยากเดินทางไปมา พ่อกับแม่มาอยู่ด้วยกันดีกว่า ขี้เกียจเดินทาง เอาเวลามาทำงานดีกว่า สองสามีภรรยามองหน้ากัน จริงอย่างที่อินนทีพูด กรุงเทพเพชรบูรณ์ไม่ใช่ใกล้ ขับรถก็หลายชั่วโมง ถ้าจะให้บินไปบินมา ค่าเครื่องบินก็ไม่ใช่จะถูก คงต้องรอให้ลูกชายกลับมา แล้วคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราว สองสามีภรรยาสบายใจ มีความหวังว่าลูกจะได้งานที่ดี คืนนี้สองคนคงหลับสนิท หลังจากที่นอนไม่ค่อยหลับมาหลายคืน เพราะห่วงลูกชาย ปู่กฤษออกมาจากห้องพระ ด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก จนเย็บพลอยสังเกตเห็น มีอะไรหรือเปล่าปู่ ทำไมทำหน้าแบบนั้น ไปเจออะไรมาอีกล่ะ เจอ คราวนี้หนักแน่ๆ มีอะไร ไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม เจ้าการกับเมีย เจ้าอินตัวดี เห็นทีคนบ้านนั้นจะไม่พ้นบ่วงกรรมสักที ย่ารู้ไหม ว่าเขาต้องการขายบ้าน ขายที่ดิน เพื่อย้ายไปอยู่ที่อื่นกัน ตอนนี้เจ้าอินกำลังดำเนินการหานายทุนมาซื้อที่ดิน จริงหรือปู่ เย็บพลอยมีสีหน้าตกใจเล็กน้อย เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด นี่ยี่หวาจะรู้หรือยัง รู้แล้ว คุยกันเมื่อกี้ แต่ยังไม่แน่ชัด ย่าคิดว่ายังไง ก็ต้องแล้วแต่เขา เป็นสิทธิ์ของเขา บ้านเขา ที่ดินของเขา เรายกให้เขาแล้วนี่ คิดได้แบบนั้นก็ดี เป็นสิทธิ์ของเขา เดี๋ยวปู่จะถามยี่หวาก่อนว่าอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ปู่จะซื้อไว้ อินเอ้ย กลับมาอยู่บ้านยังไม่ทันไร ทำเรื่องซะแล้ว ดูสิ ตั้งแต่มามันยังไม่โผล่หน้ามาให้เห็นเลย นี่ไง ยี่หวาโทรมาพอดี ปู่กฤษรับสายจากหลานสาว สวัสดีค่ะปู่ย่า สบายดีกันนะคะ หนาวแล้วเหรอคะ ใส่เสื้อกันหนาวสีแจ่มจังเลย ที่นี่หนาวแล้วลูก ยี่หวาจะว่ายังไง ตอนนี้ต้องตัดสินใจแล้วนะ ว่าจะเอาไว้ไหม เขาขายแน่ๆ ยังไงก็ขายลูก ขายหมดทุกอย่าง ถ้าขายแล้วพ่อกับแม่สบายใจ ยี่หวาก็ไม่ค้านหรอกค่ะปู่ บ้านกับที่ดินก็เป็นของพี่อิน ถ้าพ่อกับแม่เห็นด้วย ยี่หวาเคารพการตัดสินใจของทุกคนค่ะ แล้วยี่หวาอยากได้ไหมลูก ที่ดินกับบ้าน ยี่หวาไม่อยากได้อะไรเลยค่ะปู่ แค่สามสิบไร่ยี่หวาก็พอแล้ว ของพี่อินเยอะเกินไป อีกอย่าง ยี่หวาก็ไม่มีเงินมากขนาดนั้น ดูท่าว่าพี่อินคงขายแพงน่าดู ไม่เป็นไร ยี่หวาลองคิดทบทวนดูใหม่ละกัน ยังมีเวลา ไว้กลับมาแล้วค่อยคุยกันนะลูก ปู่จะพักผ่อนก่อน ค่ะปู่ ยี่หวาก็จะพักเหมือนกัน หลานว่ายังไงบ้างปู่ เขาอยากได้ไหม ถ้าพ่อกับแม่เขาขายจริงๆ เขาบอกไม่อยากได้ แค่สามสิบไร่ก็พอใจแล้ว จริงๆเขาอยากจะคืนที่ดินให้พ่อกับแม่เขาด้วยซ้ำแล้วปู่ล่ะว่ายังไง อยากได้ไว้ไหม ย่าแล้วแต่ปู่นะยังไงก็ได้ ปู่จะเอาไว้ให้ยี่หวาเอาไว้ทำสวนกุหลาบ อนาคต ภาสกรไม่ต้องไปรับกุหลาบที่ไหน จะได้มีที่นี่ที่เดียว แต่ว่าหลานไม่อยากได้ แล้วปู่จะบอกกับเขาว่ายังไง ยี่หวาน่ะ ถ้าว่าไม่ก็คือไม่นะ ปู่รอคุยกับภาสกรก่อนไม่มีปัญหาหรอกรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน ว่าก้านกับเมียเขาจะมาคุยว่ายังไง ถ้าเขาไม่ต้องการเราก็เอาคืน ดีแล้วล่ะ ปู่จะดูว่าเขาจะไปกันรอดไหม ปู่กฤษถอนหายใจกับชีวิตความเป็นอยู่ของลูกชายกับลูกสะใภ้ ไม่แปลกเลย เคยไปทำงานที่กรุงเทพหน้าที่การงานเงินเดือนก็ดี ได้พบปะผู้คนมากมาย ประสบการณ์ทำงานก็มีเยอะ แต่ทำไมไม่ฉลาดในเรื่องของการเลี้ยงลูกและสั่งสอนลูกเลย อินนาทีกับอินทวานิสัยไม่เหมือนกัน คนที่พ่อแม่เฝ้าฟูมฟักปรนเปรอแต่สิ่งดีๆให้ นำแต่ความลำบากใจมาให้ แต่อีกคนที่พ่อกับแม่แทบไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ใยดี ไม่ถึงกับทิ้งขว้าง แต่ก็เหมือนไม่ใช่ลูก อินทวากลับมีแต่ความกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิด น้อยครั้งที่จะเกิดอาการน้อยใจ ในโลกของความเป็นจริงมักมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเสมอ ใครปล่อยวางได้ก็ถือว่าหลุดพ้น ปู่กฤษได้แต่ถอนหายใจ ระอากับพฤติกรรมของลูกและหลาน เข้าใจว่ารักลูก แต่ก็น่าจะแยกแยะบ้าง ยี่หวาเป็นยังไงบ้าง ปู่ว่าไง ปู่บอกว่าที่บ้านยี่หวาน่าจะขายที่ขายบ้านย้ายไปอยู่ที่อื่น ปู่ถามว่ายี่หวาอยากได้ไว้ไหม แล้วยี่หวาว่าไง ไม่อยากได้ ของยี่หวาก็มีตั้งสามสิบไร่แล้ว จริงๆมันเยอะเกินตัว ยี่หวาไม่ได้อยากได้เลย ยี่หวามีเก็บไว้บ้างก็ดีนะ ยังไงก็ต้องปลูกกุหลาบอยู่แล้ว ที่ของพ่อกับแม่รวมถึงของพี่อินติดกับของยี่หวาไหม ติดกันเลย จริงๆสมัยก่อนมันเป็นผืนเดียวกัน แต่ปู่กับย่าตัดแบ่งยกให้พ่อกับแม่ แล้วพ่อแยก ออก ยกให้พี่อินกับยี่หวาอีกทีสร้อยว่าปู่คงเสียดายไม่อยากให้ขายแน่ๆถ้าปู่อยากได้ไว้ยี่หวาก็ไม่ว่านะ แต่ดูท่าว่าพี่อินขายแพงแน่ๆ เพราะมีโฉนดทุกแปลง สร้อยอยากมีเงินเยอะๆจังเลย จะซื้อไว้ สร้อยอยากได้จริงเหรอ ยี่หวาแบ่งให้เอาไหม สิบไร่พอหรือเปล่า จริงเหรอยี่หวา เอาเอา สร้อยอยากได้ไว้ปลูกบ้าน แต่ก็อยากทำสวนกุหลาบ อย่างน้อยถ้าไม่มีงานทำ สร้อยก็ยังมีสวนกุหลาบ ปลูกส่งโรงงานพิพาท ดีจะตาย นี่ไม่คิดจะกลับกรุงเทพ กับครอบครัวเลยเหรอสร้อย ไม่อะ ไม่อยากอยู่ เบื่อกรุงเทพ อยู่มาตั้งแต่เด็กแล้ว อยากไปแก่ที่ต่างจังหวัด เราจะแก่ไปด้วยกัน ไป เราเตรียมเก็บเสื้อผ้าเถอะ พี่พาดกลับมาจะได้กลับบ้านพร้อมกัน ยี่หวา เห็นพ่อกับแม่ พวกพี่ๆเขาว่าจะไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์ด้วยนะ อยากไปสัมผัสอากาศหนาว จริงดิ อืม จะให้พักที่ไหนดี บ้านปู่ไม่หมดแน่ๆ ในเมืองก็ไกลเกินไป หรือว่าบ้านพี่พาด แต่ยังไม่มีอะไรเลยนะยี่หวา พวกเฟอร์นิเจอร์ พี่พาดสั่งแล้วนี่ เหลือแค่จัดแล้วก็ตกแต่ง แต่ว่าถ้าทุกคนไปพร้อมกัน คงจัดไม่ทันแน่ๆ ทำไงดีสร้อย คุยกับพี่พาดก่อนดีไหม ยี่หวา บางทีนะ พี่พาดอาจให้ทีมงานของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเข้าไปดูให้ เขามีทีม แค่เอาแบบให้ดู เขาก็จัดตามที่เราต้องการ พูดถึงพี่พาดนะ ไม่รู้ว่าคุยกับแม่ใหญ่ว่ายังไง เงียบไปเลย พี่พาดเล่าอะไรให้ยี่หวาฟังบ้างไหม ไม่ พี่พาดไม่ได้เล่าอะไรให้ยี่หวาฟัง แล้วยี่หวาก็ไม่ได้ถามด้วย แล้วไม่อยากรู้เหรอ ไม่อยากรู้ แล้วแต่พี่พาดเลย แล้วถ้าแม่ใหญ่ไม่ยอมรับยี่หวาล่ะ จะทำยังไง ยี่หวาต้องรอฟังพี่พาด ไม่ได้บังคับให้พี่พาดเลือกนะ เชื่อว่าพี่พาดเป็นผู้ใหญ่ และยี่หวาก็เชื่อว่าแม่ใหญ่มีเหตุผล ยากเนอะยี่หวา ทำไมเขาต้องสร้างผู้ชายให้คู่กับผู้หญิง จริงๆเราอยู่คนเดียวก็ได้นะ ถ้ามีความรักแล้วมันจะมีปัญหา ไม่ได้หรอก คนเราต้องมีคู่ ก็ใช่สิ ยี่หวามีคู่แล้วนี่ ผู้ชายรักและหลงมากด้วย สบายใจแล้ว ทำไม น้อยใจเหรอ ไม่ต้องน้อยใจหรอก ถึงจะเป็นแฟนกับพี่พาด ยี่หวาก็เหมือนเดิม นี่ไม่ดีเหรอ แฟนยี่หวาก็เป็นพี่ชายของสร้อย ก็ดี ยี่หวารู้ไหมว่าสร้อยนี่เชียร์พี่พาดมาตลอด อยากให้เป็นแฟนกัน ขอบใจนะสร้อย ยี่หวาจะดูแลพี่พาดอย่างดีเลย ริ้นไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม จนกว่าพี่พาดจะเบื่อเลยล่ะ พี่พาดไม่มีวันเบื่อยี่หวาหรอก รักยี่หวามากขนาดนั้น สร้อยก็ตอบตกลงเป็นแฟนกับพี่ภูมิไปเลย ลองคบกันดู เชื่อยี่หวา ทุกอย่างที่เราเจอมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันจะใช่เหรอยี่หวา สร้อยไม่ค่อยแน่ใจ จะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่มีใคร แล้วเขาจะรักสร้อยจริงไหม สร้อย ลืมไปแล้วเหรอว่ายี่หวาเป็นใคร ยี่หวาเป็นคนพิเศษนะ ยี่หวาดูให้หมดแล้ว เป็นคู่บุญกันด้วยนะ ถ้ายังไม่เชื่อไปถามพี่พาดดู แล้วถ้ายังไม่เชื่ออีก กลับบ้านไปถามปู่ดู นี่สามคนรับประกันแล้วนะ สร้อยยังไม่เชื่ออีก ยี่หวาก็ไม่รู้จะเอาเหตุผลอะไรมาพูดให้ฟังอีกแล้ว เนี่ยเราคุยกันเรื่องที่ดินอยู่เลย ทำไมอยู่ๆกลายมาเป็นเรื่องคนรัก เรื่องเนื้อคู่เฉยเลยยี่หวา ดีแล้วจะได้ไม่เครียดมาก อย่าไปทุกข์กับสิ่งที่ยังไม่เกิด ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไร ขอแค่เรามีสติ ทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปเอง